สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกเลยนะคะนี้เป็นของน้องจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็นี้จะเป็นพัสดุกิจกรรมนะคะ เป็นรางวัลที่ 3 นะคะ ก็น้องมาแจ้งแล้วนะ ก็นี่นะคะจะได้ไปเป็นนี่เค้กหน้าหัวใจนะคะ แล้วก็แพนด้าบอลนะคะ อีก1ชิ้น อันนี้เป็นพัสดุกิจกรรมนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็น ปังฝรั่งเศสแบบสั้นนะคะ1ชิ้น แล้วก็เต้าหู้เหรียญนะคะอีก1ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็จะเป็นปังฝรั่งเศสแบบสั้นนะคะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นปังฝรั่งเศสแบบสั้นนะคะ1ชิ้น แล้วก็ปลาวาฬมิลลี่นะคะ1ค่ะ แพนเค้กหน้าตลกนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นมินิเค้กราดซอสนะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะมังคุดนะคะ1ชิ้น แล้วก็แก้วกาแฟคิตตี้นะคะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นยางลบโอริโอนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นเงินทอนค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปังฝรั่งเศสแบบยาวนะคะ ปังยาว1ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาวาฬมิลลี่นะคะ อีก1ชิ้นนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็นกระต่ายนะคะ จะเป็นนี่เลยกระต่ายสีชมพูนะคะ แล้วก็กระต่ายสีขาวนะ อย่างละชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่หนีบเข็มขัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะจะเป็น พุดดิ้ง My Melody นะคะ1ชิ้น แล้วก็แพนด้านะคะ ตัวแพนด้านะ นี่นะคะ1ชิ้น มินิบันนะคะ หน้าอูมามินะ แล้วก็เป็นหน้าชินามอนนะคะ หน้าตลกนะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพิจิตรค่ะ ก็อันนี้นะคะจะมีเป็นพวกแพ็กเกจนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นปลาวาฬมิลลี่นะ1ชิ้น ปังเนยสดนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกมินินะคะ แบบแรกจะเป็นมินิเค้กราดซอสนะ นี่นะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็นมินิบันค่ะ มีเป็นหน้าตลกนะคะ หน้าอูมามิ หน้าชินามอนนะ แล้วก็นี่หน้าอูมามิด้วยนะคะ อย่างต่อมานี้จะเป็น เฮดบันนะคะ เฮดบันมิกกี้เมาส์2ชิ้น แล้วก็แพนเค้กหน้าตลกนะอีก2ชิ้นค่ะ อันนี้นะจะเป็นยางลบโดนัทนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นโรตีโทสนะคะของแท้นะ1ชิ้น แล้วก็ปังยาวนะคะ1ชิ้น อันนี้จะมีเป็นยางลบโดนัทแล้วก็เงินทอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นเค้กเรนโบว์นะคะ แล้วก็ถ้วยฟูญี่ปุ่นนะคะ นี่นะ2ชิ้นนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่หนีบเข็มขัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีค่ะ ก็นี่นะคะจะมีเป็น ปังยาวนะคะ ปังยาว1ชิ้น แล้วก็ ผักเหลืองนะคะ 1 ค่ะ ขนมปังไส้กรอกนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นมังคุดนะ 1 ปลาวาฬมิลลี่นะคะ แล้วก็กูเดทามะนำบนไข่ เต้าหู้เหรียญนะคะ 1 ชิ้น headband มิกกี้เมาส์แล้วก็เป็น mini bun นะคะ หน้าตลกนะ 2 ชิ้นนะคะ อันนี้จะมีเป็นยางลบโดนัทนะคะ แล้วก็พวงกุญแจนะ อันนี้เป็นของน้องจากมุกดาหารค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นนี่เลยปลาวาฬมิลลี่นะคะ ปลาวาฬมิลลี่ 2 ชิ้น แล้วก็แก้วกาแฟนะคะ 1 ชิ้น อันนี้จะเป็นถ้วยกาแฟคิตตี้นะคะ 1 แล้วก็นี่ค่ะ ไอติมโคน cinnamon นะคะของแท้นะ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้เหรียญนะคะ นี่นะคะอีก 4 ชิ้นนะ อันนี้นะคะจะมีเป็น Post-it นะ แล้วก็ พวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสระบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นหมียัมมี่แบร์นะคะ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็กระต่ายสีชมพูนะคะ 1 ปลาวาฬมิลลี่นะคะ 1 ชิ้น ปังปอนคาบินะคะ อีก 1 ชิ้นนะ อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 13 คนมากๆเลยนะคะ